สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ช่วงต้นปีนะครับ ที่ไปซื้อรถมือสองนะครับ จากผู้ที่เขาไปประมูลมานะครับ ซึ่งผมไปซื้อต่อพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับ พี่เขาอยู่สมุทรปราการนะครับ ไปประมูลรถ กระบะนะครับ ซึ่งเป็นรถของธนาคารกรุงศรีนะครับ เป็นป้ายภูเก็ตนะ แต่ว่าพี่เขาอยู่สมุทรปราการ ผมเองก็อยู่สมุทรปราการนะครับ ป้ายรถเป็นป้ายภูเก็ตเรื่องราวก็จะเป็นการที่ผมไปซื้อจากพี่เขาซึ่งไปประมูลมา แล้วก็ เป็นรถป้ายภูเก็ต ทะเบียนเล่มเป็นของภูเก็ต แต่ว่าผมอยู่สมุทรปราการแล้วจะ โอนมาเป็นของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ มี ขั้นตอนยังไงบ้างก็จะน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ลดเวลานะครับ เพราะว่าผมลางานพลาดไปวันหนึ่งนะครับ ไม่รู้นะครับ ก็ขั้นตอนก็คือผมไปพี่เขาประมูลมาช่วงกลางเดือนมกรานะครับ วันที่ประมาณ 16 หรือ 15 ผมจำวันที่แม่นๆไม่ได้ ก็ประมูลมา ผมก็ไปซื้อต่อพี่เขา พี่เขาก็เตรียมเอกสารให้ เขาก็มืออาชีพนะ ก็เตรียมเอกสารให้ครบเลยนะครับ เป็นเอกสารทั้งมอบอำนาจ ทั้ง มอบอำนาจจากกรุงศรี ให้เขา ให้มีแค่เขามีสิทธิ์ดำเนินการนะครับ ก็ ทางนี้ผม ไปวันแรกวันที่ 25 มกรานะครับ ก็คือไปที่ขนส่ง สมุทรปราการที่บางปูนะครับ ไปทำเองนะ เขาก็เซ็นหนังสือมอบอำนาจอะไรมาให้ครบแล้วแหละ ขั้นแรกนะครับ จากเล่มที่เป็นภูเก็ต เราจะต้องย้าย เขาเรียกว่าย้ายปลายทางนะครับ ก็ ย้ายปลายทางมาสมุทรปราการก่อนนะครับ อันนี้มีค่าใช้จ่าย 65 บาทนะครับ ก็คือไปย้าย ทำเรื่องวันที่ 25 เราจะต้องรอ 3 วันนะครับ ในการที่เอารถมาตรวจ ก็คือเขาจะมีใบนัดให้นะครับ วันที่ 25 ผมไป วันที่ 28 เอารถเข้าไปตรวจได้ที่ขนส่ง ซึ่งตั้งแต่วันที่ 28 ไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมั้ง เขาให้ทำในช่วงนั้นได้นะครับ ถ้าหลังจากนั้นก็จะมีค่าปรับค่าอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า เราไปย้ายจาก รถที่ใช้ในภูเก็ตมาเป็นสมุทรปราการก่อนนะครับถึงจะมาทำเรื่องการโอนได้ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็ต้องไปทำเรื่องที่ภูเก็ตนะ อันนี้ เป็นข้อแรก ซึ่งผมเพิ่งรู้นะครับ เพิ่งรู้ก็คือจริงๆอ่ะมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำให้เราก็ได้นะครับ เรื่องย้าย แต่ผมไม่มีใครก็เลยไปทำเองนะครับ ก็ ย้ายก่อน 65 บาทนะครับ มาวันที่ 28 เราไปทำเลยนะครับ ไปแต่เช้าเลย แล้วก็เอารถไปตรวจ แต่ว่าตรงเนี้ยเราต้อง ไปตรงที่เขาตรวจสภาพเนี่ย ก็ต้องบอกเขาเลยว่าจะต้องโอน สุดท้ายแล้วมีโอนต่อด้วยนะครับ โอนจาก กรุงศรีมาเป็นคุณที่พี่ที่ผมซื้อต่อแล้วก็จากพี่ที่ซื้อต่อมาเป็นผมอีกนะครับอันนี้ก็ต้องบอกให้เขาให้หมดนะครับเอาเอกสารให้เขาดูเขาจะช่วยจัดแล้วก็เอาให้หมดเลยนะครับผมไปสายหน่อยถึงประมาณ 9 โมงกว่านะไปทำเรื่องช่วงโควิดด้วยนะครับพี่เขาก็ ทางขนส่งเขาก็จัดการดีนะมีการวัดไข้มีการสกรีนคนนะครับ ก็ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผม ไปถึงทำเรื่องก็เกือบเที่ยงพอดีก็เลยตอนเที่ยงเนี่ยถึงจะเสร็จ มาเสร็จตอนบ่ายโมงนะครับ ก็ บอกไม่หมดบอกเขาไม่หมดจริงๆผมน่าจะเสร็จก่อนเที่ยงได้นะเขาทำงานเร็วนะครับ ผมน่าจะเสร็จก่อนเที่ยงได้แต่ว่ามันพลาดตรงที่ผมไม่ได้บอกทางที่เขาตรวจแล้วก็เตรียมเอกสารทำเรื่องของคิดค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าดำเนินการในการโอนอะไรพวกเนี้ยผมบอกไม่หมดว่าสุดท้ายแล้วมันจะโอนมาเป็นชื่อเรามันจะมีโอนต่อด้วยเขาก็เลยต้องทำ2รอบนะจริงๆถ้ารอบแรกผ่านเนี่ยก็จะเสร็จก่อนเที่ยงได้นะครับก็สรุปแล้วก็คือใช้เวลา2วันนะครับ25ไปโอนมาเป็นของสมุทรปราการก่อน แล้วก็28พอตรวจสภาพอะไรเสร็จแล้วก็ทำเรื่องโอน มาเป็นชื่อเรานะครับคราวนี้เล่มมันก็จะกลายเป็นเล่มสมุทรปราการป้ายสมุทรปราการ ชื่อก็จะเป็นชื่อเราเสร็จใช้เวลาประมาณนี้ครับ ก็ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับก็คือการซื้อรถมือสองแล้วป้ายอยู่ต่างจังหวัดต้องทำอย่างนี้นะ หนังสือมอบอำนาจอะไรพวกนี้นะครับพยายามดูให้ครบนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ย แชร์ไว้แล้วกันก็คือวันที่โอนอ่ะของผมเป็น isuzu นะครับ เครื่อง 2500 นะครับปี 2005 ด้วยเครื่อง 2,500 ซีซีปีรถนะปี 2005 นะครับก็เป็น isuzu slx นะรุ่นนั้น ก็ ค่าใช้จ่ายประมาณ 1,530 มั้งถ้าสุดท้ายแล้วค่าโอนนะครับผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ก็รวมกับ ค่า 65 บาทในตอนย้ายมาก็ประมาณ 1,600 ประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไปที่ขนส่ง นะ2วันหมดเท่านี้นะครับใช้เวลา2วัน จริงๆวันครึ่งแหละถ้าบอกเขาให้จบ นะครับเอาเอกสารให้เขาดูให้ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับขอบคุณครับ